งอได้
หลังฉีด Neurotherapy ปุ๊บเนี่ยไม่ปวดเลย
เออหายปวดปกติมัน
นั่นงอได้เลย
อันนี้บวมเหรอคะ
โอ้บวมเลยค่ะที่เลเซอร์ที่ผ่าตัดเลเซอร์มาแล้ว
อื ม
ไม่ปวดเลยเหรอครับพี่วี่
แล้วเราไป นอนโรงพยาบาลมาแล้วอยู่ๆแดงเมื่อวานปวดนอน
อุ้ยน่าพาแม่สามีมาฉีด
มาได้เลยครับ
นอน ทรมานมาก เออ
เป็นไงบ้างพี่วี่
หายอืม มันหายปวดเลยเป็นเพราะเป็นเพราะว่ามันไปเจอจุดพอดีเหรอ
ใช่เพราะว่าต้องฝังบนจุดฝังเข็มเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุดฝังเข็มเนี่ยเราบอกได้เลยผมไม่ได้ปิดบังเป็นความลับ จุดเหอติงจุดซีเหยียนจุดเนยซีเหยียนและจุดเหอจง
อืม
วันนี้ฉีดให้พี่วี่สี่จุด
อืม
ต้องฉีดเติมจุดเป๊ะ
เนี่ย จากที่นั่งที่เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ตอนแรกเห็นมาแบบแกนั่งอย่างนี้นั่งไม่ถนัดเลย
ใช่ใช่ เออนั่งได้อยู่อย่างเงี้ยเออเนี่ย
งอได้เลย
งอได้แล้วเลิศ
เออ
เลิศเลิศ คนเป็นเยอะค่ะ
กลับไปถ้าระบมใช้น้ำแข็งประคบได้นะครับ
เย็นต้องใช้เย็นประคบนะคะ
น้ำแข็งประคบ โอเคก็สองสัปดาห์ประมาณสองสัปดาห์เจอหมอทีหนึ่ง
มันปวดมันทรมาน
เที่ยวหน้าจะลองฝังเข็มดูจุดนี้แหละและพี่วี่กลับไปสังเกตว่าฝังเข็มกลับไปกับฉีดยากลับไปเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
อืม อืมอืม
ครับผม